ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เรียน basic นะครับ Autodesk Navisworks นะครับ ถ้าใครจะเรียน ขั้น Advanced นะครับ การ ทุกๆคำสั่งนะครับ ก็ติดต่อเรียนได้นะครับ เพราะว่าผมทำคอร์สเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้คือ basic นะ คือผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของ ในคอร์สนะครับ ก็คือผมจะมี เรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเช็ค clash จนถึงการ ถอดปริมาณทำวิดีโอนะครับ แต่นี่คืออยากให้รู้ว่า ในหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการ ใช้ Navisworks ในการเช็ค clash นะครับ เพราะว่าผมได้ ตั้งไว้นะครับ ผมสอนตามหัวข้อนะครับ ผม ผมสอนตามหัวข้อ เบื้องต้นนะครับ ในการตรวจสอบการชนนะครับ ทำยังไงนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะนะครับ มีไฟล์ตัวอย่างให้ นะครับ อยู่ไหนว่า มันเป็นแค่หัวข้อหนึ่งนะครับ ในการสอนนะครับ ก็คือ ผมจะเช็ค สอนเฉพาะ Clash Detection นะครับ ให้ดู Navisworks เนี่ย ตอนที่เราลงนะมันจะมีหลายตัวใช่ไหมครับ แต่เราตัวที่เราจะใช้ก็คือเขาเรียกว่า Navisworks Manage นะครับ มี Manage มี Freedom นะครับ ถ้า Freedom เนี่ยก็คือจะดูได้อย่างเดียวนะครับ เช็ค clash ไม่ได้ คอมเมนต์ไม่ได้ วัด วัดได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเราจะใช้ก็คือใช้ Manage นะครับ ทีนี้ เช็ค clash เนี่ย เราต้องเอาไฟล์ที่มันเป็น Revit ก็เข้าได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรา มี งานที่มันเป็น ของ Revit อยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องเตรียมที่จะ Export ออกไปใช้งานนะครับ การจับกลุ่มยังไงก็ ต้องไปดูใน ต้องไปเรียนเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่านี่ผม จะสอนเฉพาะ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 หัวข้อนะครับ โดยที่ให้รู้ว่ามีไฟล์อะไรที่เราจะเอามาใช้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมก็จะ นี่นะครับหัวข้อที่ผมสอนประมาณนี้ ผมจะไม่สอน ที่มัน ใช้เวลาเยอะนะครับโอเค ผมก็ ก่อนอื่นนะครับผมก็เปิด Navisworks ขึ้นมา ครับให้เรากดไปที่ Home นะครับกด Append Append ตัว เอ็น ดับเบิลยู ซี นะครับ Architecture เอ็ม อี พี นะครับ Structure นะครับกด เข้ามาเลย อ๋อนี่ก็เป็น building ที่ ตึกตัวอย่างเนาะ ตึกตัวอย่าง ง่ายๆนะครับตัวอย่างง่ายๆ เมื่อเราดึงเข้ามาแล้วนะครับวิธีที่เราจะดูก็คือ เราจะไปที่ selection tree นะครับกดพินไว้ก่อน on architecture ก็คือตรงนี้นะครับที่เราคลิก แล้วกด hide and select ดูก็คือตัวนี้นะ แล้วก็ถ้า structure ก็กดตรงนี้ unhide select ก็คือ structure เอ็ม อี พี ก็คืออันนี้นะครับมีท่อลมเดินเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ดับเพลิง ก็เดินประมาณนี้เพื่อที่จะให้รู้ว่าชนอะไรกันนะครับ ทีนี้การ การเช็คจับกลุ่มเนี่ย ผมก็จะเช็คง่ายๆนะครับ ผมให้รู้นะครับถ้าจะเพิ่มเติมก็ต้องไปเรียนในคอร์สพิเศษ กดแค่ add test นะครับ สมมุติว่า test หนึ่งเนี่ยผมเอา Structure นะครับ ชนกับ Architecture เนาะ เราก็ไปเลือกตรงนี้เลยนะครับ เอ อาร์ ชนกับ เอส ที ครับ Tolerance ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร กด Run Test เห็นไหม อย่างเงี้ยเขาเขียนผนัง ทะลุขึ้นไปเลยนะครับ ทะลุพื้นขึ้นไปเลย อาจจะเวลาเขียนจริงอาจต้องเบรกตรงนี้นะครับ อ่ากดพินไว้ เราก็จะรู้ว่ามีกี่จุด นะครับ ที่มัน กินกันอยู่นะครับ overlap กันอยู่ อ่าถ้าเราเห็นปัญหาก่อนเราก็จะเข้าใจนะครับ อ่า โอเคนะ แล้วก็ อะไรอ่ะ โอเค ทีนี้เราก็ไปที่ add test เพิ่มนะครับ structure กับงานระบบสิ เอ็ม อี พี นะ เราก็เลือก structure ข้างหน้า เลือก เอ็ม อี พี ตัวนี้ กด run เราก็จะเห็นท่อมันทะลุผนัง บันไดอะไรเงี้ยนะครับ มีกี่จุดแล้วก็เลื่อนดู นะชนเสาด้วย ชนอะไรด้วยนะครับ มันก็จะเช็คการชนได้หมดเลย อันนี้สองร้อยสามนะครับ ทีนี้ก็มีการ report นะครับ ถ้า report เนี่ยผมเลือกให้เป็น tablet report นะครับ มีสามตัว เลือกเป็น tabular นะครับ แนะนำกด ตัวอื่นไม่ใช่เซตนะ กด write report เลย ผมก็ ตอบพื้นฐาน report ก็จะออกไปนะครับ ทีนี้ report ใช้ เราจะใช้เอาไปแก้ไข เอาไป หาจุดที่มันชนกันนะครับ โดยที่เรา เราค้นหาด้วย ไอ ดี มันนะครับ ถ้าเมื่อก่อนผมจะดู grid line นะว่ามันชนที่ grid line ไหน แล้วก็ไปเช็คตรงนั้นนะครับ คือมัน มันไม่เฉพาะเจาะจงไง ถ้าเราเลือกเฉพาะ ไอ ดี ของที่มันชนเลย มันจะเฉพาะเจาะจงครับ ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่านะครับ ที่ผมพูด <coughs> อันนี้เราก็รอให้มันเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวผมเปิดตัวใหม่ขึ้นไอ เปิด <coughs> Revit ขึ้นมานะครับ เปิด Revit ขึ้นมาสมมติ สมมติว่า <coughs> ตัวนี้เราไม่ต้องการใช่ไหมเราก็กด เอช เอช ไป hide ไปชั่วคราวก็ได้ นะ อันนี้ไม่เอา อ๋อ ผมเอาแค่นี้นะครับวิธีการ ทำก็กด apply โอเค โอเคเอาออกแค่นี้เนาะทีนี้เราก็ไป วิธีการ export export อย่างนี้นะครับ เอ็น ดับเบิลยู ซี แล้วผมก็เอาไปเก็บ ไว้ที่งานนะครับ ที่โซน เลือก setting ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือ ถ้าผมใช้นะคือผมจะติ๊กประมาณนี้นะครับให้ติ๊กตามนี้นะครับ convert link file ด้วย Project Internal นะครับก็คือ current view เฉพาะ สาม ดี view ที่เราเปิดอยู่ตอนนี้นะครับจากนั้นก็กดโอเค ผมก็กด save ในตัว Revit เนี่ย นะครับทุกตัวจะมี ไอ ดี อยู่นะครับเขาเรียกว่า ไอ ดี นะครับให้เราไปที่ Manage นะครับ Manage แล้วก็ ไป Select by ไอ ดี นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้ก่อนนะครับ Manage นะครับแล้วก็เรียกว่า ไอ ดี selection นะครับมันจะขึ้นนี้นี่คือ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ของมันนะครับ ไอ ดี ของมันตรงนี้กับ ไอ ดี ใน Navisworks ตัวเดียวกันนะครับ โอเค สมมตินะครับผมจะ ผม export ไปแล้วเนาะ ผมจะไปดูใน Navisworks นะครับว่า ผมจะไปเอา ไอ ดี มาค้นหานะครับว่าผมแก้ตัวตัวไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะไปเปิด Navisworks ตัวใหม่ขึ้นมา เพราะว่าอันนี้มันยัง report ออกไม่เสร็จเลย มันเยอะนะครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะไปที่ Append เนาะ นะครับ Append ตัว อาคารอยู่ไหนวะ ตัวนี้นะ เนี่ย สมมติสมมตินะ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นประตูนะครับ ผมก็จะไป แก้ไขใน Revit ใช่ไหม แต่ผมไม่รู้ว่าใน Revit เนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะครับ วิธีวิธีที่เราจะดูก็คือ จะคลิกอย่างนี้ ไปที่ property element ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ตัวนี้กับ ไอ ดี ใน Revit ตัวเดียวกันนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดสี่เก้าห้า นะครับ เราก็จะไปหาใน Revit นะ เก้าเจ็ดเจ็ดสี่เก้าห้า หาใน Revit แล้วไม่รู้ว่าอยู่ไงหรอก เก้าเจ็ดเจ็ดสี่เก้าห้า เราได้ ไอ ดี มา เห็นไหม เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เก้าเจ็ดเจ็ดสี่เก้าห้า ทำไมมันไม่ ทำไมมันคนละ ไอ ดี เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ report เสร็จแล้วนะครับ เอาใหม่นะไอตัวนี้ยังไม่จบ อ๋อมัน มันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นชุด ของ ตัวตัวนี้นะครับ มันเลย เข้าไปข้างในไม่ได้ถ้าเราเอาแบบ ข้างนอกนี้ เดี๋ยวนะดูก่อน ประตูตัวนี้ เก้าหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดห้า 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 มาใน Revit ใช่ไหม เก้าหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดห้า เนี่ยมันจะขึ้นคำว่า door นะครับ แต่เวลาเวลาเราเช็ค clash อะ เวลาเราเช็ค clash เราจะได้ report ออกมาก็คือ ตัวนี้เนาะ เนี่ย แล้วเราก็เอา ไอ ดี ตัวนี้นะไปค้นหาใน Revit นะครับเพื่อที่จะแก้ไข เนี่ยแค่ใช้ ไอ ดี ตัวนี้นะ มันก็จะระบุจุดที่มันชนเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้เร็วนะครับผมจะใช้วิธีการส่งลูกบอลไปนะครับอันนั้นมันจะใช้เวลา เยอะอยู่นะครับ สำหรับ Navisworks นะครับมันก็จะ ประมาณนี้นะครับ report ก็ดูแค่นี้นะครับไม่ต้องไปแต่งหน้า report อะไรเยอะแยะนะครับ ยังไงก็ขอให้แค่ เห็นเห็นจุดชนแล้วก็แก้ไขนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ใช่ว่า report แต่งซะสวยเลยแต่ชนกันเพียบงั้นไม่ดี อันนี้ basic นะครับก็คือผมเช็ค clash ให้ดูอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าในคำสั่งอื่นเนี่ยมันก็จะมีการหมุนการ viewpoint review เนี่ยมันเป็นหัวข้อหัวข้อแต่ละหัวข้อก็ใช้เวลาเรียน ก็เยอะอยู่ครับ การ save view การอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นนามสกุล เอ็น ดับเบิลยู เอฟ นะครับเพราะว่านามสกุล เอ็น ดับเบิลยู เอฟ เป็นนามสกุลที่ เป็นนามสกุลตัว เหมือนว่าตัวแม่นะครับ แล้วก็มีลูกย่อยก็คือตัวนี้ถ้าสามตัวนี้ถูกอัปเดตในนี้ก็จะอัปเดตตามนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ